ข้อสุดท้ายของบทนี้ก็คือพลังงานอิสระตัวย่อที่เป็นสัญลักษณ์ก็คือตัว G ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องพูดถึงในส่วนนี้สาเหตุมันมาจากตอนที่เราพูดถึงในส่วนที่เป็น enthalpy ตัว H ใช่ไหมแล้วก็ entropy ตัว S แล้วก็มี U ซึ่งเป็นพลังงานภายในเนี่ยปัจจัยต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะอธิบายลักษณะการเกิดทิศทางของกระบวนการหรือปฏิกิริยาใดๆได้อย่างชัดเจนดังนั้นนะครับในหัวข้อนี้พลังงานอิสระนะครับหรือ Free Energy เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่มีไว้เพื่อบอกทิศทางการเกิดนะครับว่ากระบวนการนั้นหรือปฏิกิริยานั้นสามารถเกิดขึ้นได้เองหรือไม่อย่างไรทีนี้เราก็เริ่มมาดูตัวอย่างจากรูปตรงนี้อันนี้เป็นโซ่ที่มีสนิมใช่ไหมครับโซ่เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเหล็กเป็นองค์ประกอบเมื่อมันมีออกซิเจนและจริงๆแล้วก็มีน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับน้ำหรือไอน้ำเนี่ยเข้าร่วมทำปฏิกิริยากันมันสามารถเกิดเป็นเหล็กออกไซด์ซึ่งมีลักษณะที่เป็นสนิมเกิดขึ้นได้ดังนั้นนะครับจากตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าปฏิกิริยาเคมีเนี่ยเขาระบุ delta H ไว้ก็คือการเปลี่ยนแปลง enthalpy ก็คือการเปลี่ยนแปลงพลังงานมีเครื่องหมายเป็นลบจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันสามารถเกิดขึ้นเองได้โลหะทุกชนิดเนี่ยสมมุติถ้าคุณไม่ได้ชุบอะไรที่เคลือบเพื่อเอาไปกันสนิมไว้เนี่ยมันก็สามารถเกิดสนิมได้เองโดยธรรมชาติถูกไหมครับ ดังนั้นจากตรงนี้ถ้าเราดู delta H ซึ่งเป็นลบเนี่ยเครื่องหมายลบตรงนี้มันบ่งบอกว่าเกิดอะไรครับเกิดการคายความร้อนใช่ไหม ปฏิกิริยานี้เกิดการคายความร้อนมันเกิดขึ้นได้เองได้นะครับแต่ถ้าเราดูในหน้าถัดมาตรงนี้เราจะเห็นว่าเรามีน้ำแข็งนะครับที่มีสถานะเป็นของแข็งคุณเอาน้ำแข็งออกจากตู้เย็นมาวางไว้กับพื้น ตรงไหนก็ได้นะครับในบริเวณรอบๆบ้านคุณวางบนโต๊ะก็ได้นะครับ เมื่อวางไปสักพักหนึ่งน้ำแข็งสามารถละลายกลายเป็นน้ำ อยู่ในสถานะของเหลวได้กระบวนการนี้มีเครื่องหมาย delta H เป็นบวกหมายความว่ากระบวนการตรงนี้ปฏิกิริยาเป็นประเภทดูดความร้อนจากตรงนี้เราเห็นว่าดูดความร้อนก็เกิดเองได้อีกอย่างหนึ่งนะครับอันข้างล่างอันนี้โคแพคก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้เวลาที่คุณไม่สบายเช่นตัวร้อนอะไรประมาณนี้นะครับสารตรงนี้แอมโมเนียมไนเตรตเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีสถานะเป็นของแข็งใช่ไหมพอมันไปโดนน้ำมันสามารถเกิดปฏิกิริยาแตกตัวเป็นไอออนตรงนี้ได้นะครับแล้วคุณจะเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยปฏิกิริยานี้ดูดความร้อนใช่ไหมเครื่องหมายบวกยี่สิบแปดกิโลจูลต่อโมลเราจะเห็นว่าเครื่องหมายบวกของ delta H อันนี้ก็บอกว่าปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นเองได้ เราจะเห็นว่าสองสไลด์ที่ผ่านมาเนี่ย delta H ไม่มีความชัดเจนที่จะบอกอะไรเราได้เลยว่าปฏิกิริยาจะสามารถเกิดขึ้นได้เองหรือไม่นะครับเพราะทั้งบวกทั้งลบ มันเกิดขึ้นได้ทั้งคู่ ทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนถัดมานะครับส่วนถัดมาตรงนี้ เราก็จะมาพูดถึงในกรณีที่ถ้าเราสนใจระบบหรือปฏิกิริยาของเราเนี่ยเวลาเราทำการศึกษาใดๆก็ตามเนี่ยเราจะต้องควบคุมสภาวะโดยทั่วไปและความดันเป็นหนึ่งในสภาวะที่เราจะควบคุมให้มันคงที่เสมอ ดังนั้นเมื่อพูดถึงหัวข้อพลังงานเสรีเนี่ยเราจะมีการควบคุมสภาวะอยู่ สอง รูปแบบ แบบแรกคือความดันคงที่ เราจะได้พลังงานเสรีนะครับ เป็นชื่อว่าพลังงานเสรีของกิฟส์นะครับ Gibbs Free Energy สัญลักษณ์คือ Delta G สูตรของมันจะสามารถหาได้จากตรงนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่า Delta G เนี่ยมันจะมีการรวมเอาส่วนที่เป็นของ Delta H ซึ่งเป็นในส่วนที่เป็นพลังงานถูกไหมนะครับ และก็มีส่วนของ Entropy อันนี้ก็คือความไม่เป็นระเบียบของระบบนะครับ แล้วก็มีเทอมอีกเทอมหนึ่งก็คืออุณหภูมิ โดยที่สมมุติถ้าคุณศึกษาปฏิกิริยาหรือกระบวนการใดๆที่อุณหภูมิใดก็ตาม คุณก็แทนอุณหภูมิเข้าไปตรงตัว T ตรงนี้นะครับ อันนี้คือพลังงานเสรีของกิฟส์ถ้าคุณอยากจะพิจารณาในระบบที่ให้ปริมาตรคงที่ พลังงานเสรีที่เราจะได้ในกรณีนี้จะเป็นพลังงานเสรีของเฮมโฮลต์สัญลักษณ์คือ Delta A นะครับ โดยที่ความสัมพันธ์ของ Delta A จะเท่ากับ Delta U ลบ T Delta S ก็จะมีในส่วนที่เป็นพลังงานภายใน และก็มี Entropy เทอมนี้ และก็มีอุณหภูมิ ซึ่งถ้าเราศึกษาที่อุณหภูมิไหนเราก็สามารถหาพลังงานเสรีของเฮมโฮลต์ได้ แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เรากำลังจะสนใจเป็นหลักนะครับ เราจะสนใจในกรณีที่ความดันคงที่ ดังนั้นเราจะมุ่งเน้นไปตรงพลังงานเสรีของกิฟส์ทีนี้พลังงานเสรีของกิฟส์เนี่ยคุณจะเห็นว่าความสัมพันธ์ของมันจะขึ้นอยู่กับ Delta H Delta S และก็อุณหภูมิใช่ไหม เรารู้ว่า Delta H มันมีเครื่องหมายได้ สอง แบบ ก็คืออาจจะเป็นบวกหรืออาจจะเป็นลบ Delta S ก็เช่นกัน อาจจะเป็นบวก อาจจะเป็นลบ แต่อุณหภูมิเนี่ยมันก็จะเป็นค่าที่เราป้อนเข้าไป ดังนั้นปัจจัยที่เราจะพิจารณา Delta G เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเครื่องหมายของ สอง ส่วนนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าค่าอุณหภูมิเนี่ยจะมากหรือน้อย พอเรามีปัจจัยต่างๆเหล่านี้ Delta G จะมีเครื่องหมายได้ สอง รูปแบบเช่นกัน เป็นบวกและเป็นลบ โอเคนะ ตรงนี้เกริ่นไว้เนิ่นๆ ทีนี้เนื่องจากว่า Delta G มันสามารถเป็นบวกหรือเป็นลบได้ และก็ยังสามารถที่จะเป็นอีกค่าหนึ่งได้ด้วยก็คือเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้น Delta G มี สาม รูปแบบ เราจะต้องพิจารณาทั้ง สาม รูปแบบนั้นให้ได้ก็คือถ้า Delta G น้อยกว่าศูนย์ปฏิกิริยาเกิดขึ้นเองได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับ เขาจะถามตลอดแหละนะครับในข้อสอบหรืออะไรเนี่ยเขาวัดความรู้คุณว่าคุณรู้ไหม เขาจะถามว่าปฏิกิริยาที่แสดงอยู่ตรงนี้เกิดขึ้นเองได้หรือไม่ หน้าที่ของคุณคือแสดงวิธีทำเสร็จแล้วดูซิว่า Delta G มีค่าเป็นอย่างไร ถ้าน้อยกว่าศูนย์เราก็ตอบเลยว่าปฏิกิริยาเกิดขึ้นเองได้นะครับ พอปฏิกิริยาเกิดขึ้นเองได้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าปฏิกิริยาจะมีสารตั้งต้นนะครับ และก็ไปเป็นผลิตภัณฑ์ถูกไหม นะครับ ทิศทางมันจะไปแบบนี้นะครับ สภาวะที่กำหนดก็คือสภาวะเริ่มต้นกับสภาวะสุดท้าย ถ้าปฏิกิริยาเกิดขึ้นเองได้ มันจะมุ่งไปสู่การเกิดผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นทิศทางจะมุ่งไปข้างหน้าตามลูกศรอันนี้นะครับ แต่ถ้าเดลต้า G มากกว่าศูนย์ ปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นเองไม่ได้ ปฏิกิริยาเกิดขึ้นเองไม่ได้ หมายความว่าทิศทางที่มันไปข้างหน้าเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่มันจะเกิดในลักษณะที่เกิดย้อนกลับในลักษณะแบบนี้ก็คือ ย้อนไปทางสารตั้งต้น และอันสุดท้ายเดลต้า G เท่ากับศูนย์ตรงนี้จะบ่งบอกว่าปฏิกิริยาอยู่ในสภาวะสมดุล ในสภาวะสมดุลมันบอกอะไรเรา มันบอกว่าปฏิกิริยาสามารถไปข้างหน้าได้ สามารถไปข้างหลังก็คือย้อนกลับได้ และที่จุดสมดุลอัตราการเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าเท่ากับอัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรารู้ว่าเดลต้า G เท่ากับศูนย์มันระบุว่าระบบอยู่ในสภาวะสมดุลแล้ว อ่ะ จากตรงนี้เดี๋ยวเราลองมาดูความสัมพันธ์ของเดลต้า G เดลต้า H และ T เดลต้า S นะครับในสไลด์หน้านี้ ในสไลด์หน้านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณจะต้อง ทำการวิเคราะห์ว่าเดลต้า G ของคุณจะมีเครื่องหมายเป็นบวกหรือเป็นลบหรือเป็นศูนย์รายละเอียดในหน้านี้เขาจะพูดแค่เครื่องหมายเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือเทอมที่มันมีอยู่สองเทอมนะครับ เทอมที่เกี่ยวข้องกับเดลต้า H และก็เทอมที่เกี่ยวข้องกับ T delta S นะครับ โดยที่ตัวนี้ ตัว T เนี่ยจะมีบทบาทในกรณีที่เราพิจารณาอุณหภูมิสูงอุณหภูมิต่ำ นะครับ และที่สำคัญที่เราจะต้องไม่ลืมในการพิจารณาให้ดีคือเครื่องหมายลบตรงนี้ นะครับ เทอมแรกกับเทอมที่สองอันนี้เทอมแรกเทอมที่หนึ่งอันนี้เทอมที่สองถ้ามันลบกันมันขึ้นอยู่กับว่าเทอมที่หนึ่งกับเทอมที่สองเนี่ย อะไรมันมากกว่ากันถูกไหมถ้าเทอมที่สอง มันมีค่าที่มากกว่าเด่นกว่า แล้วโดยรวมทั้งหมดของมันเนี้ยเป็นเครื่องหมายบวก พอมาเจออันนี้ปุ๊บเป็นลบ และถ้ามันมีค่ามากกว่าเทอมข้างหน้า มันจะทำให้เดลต้า G เป็นลบนะครับ ทีนี้เราลองมาดูทีละกรณีนะครับ กรณีที่หนึ่งอ่ากรณีที่หนึ่งเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเดลต้า H เป็นลบและเดลต้า S เป็นบวก ดังนั้นสิ่งที่เราจะพิจารณาคือ ถ้าตรงนี้เป็นลบ เทอมนี้เป็นบวก คุณจะเห็นว่าถ้าเทอมข้างหน้าเดลต้า H เป็นเป็นลบแล้วเนี่ย ถ้าเทอมข้างหลังตรงนี้เป็นบวกเดลต้า S ตัวนี้ถ้าเป็นบวกไม่ว่าคูณกับอุณหภูมิใดๆ ยกเว้นอุณหภูมิที่ติดลบอ่ะ มันก็จะมีค่าเป็นบวก พอบวกมาเจอลบมันก็เป็นลบนะครับ ดังนั้นผมจะเขียนตรงกลางไว้อีกหนึ่งอัน เพื่อให้คุณเห็นว่ามันจะต้องมีเครื่องหมายอยู่ระหว่างสองตัวนี้นะ เราจะมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เป็นบวกเจอลบอันนี้ มันก็จะกลายเป็นลบ เจอลบอันนี้ก็จะกลายเป็นลบ ดังนั้นในกรณีที่ เดลต้า H เป็นลบ เดลต้า S เป็นบวก เดลต้า G จะเป็นลบที่ทุกอุณหภูมิ พอ เดลต้า G เป็นลบทุกอุณหภูมิ บ่งบอกว่าปฏิกิริยาเกิดขึ้นเองได้ แล้วก็เกิดไปในทิศทางที่ไปข้างหน้า ตรงนี้เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วนะครับ เดลต้า H เครื่องหมายเป็นลบคืออะไร เดลต้า H เครื่องหมายเป็นลบคือคายพลังงานใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเวลามันคายระบบคายพลังงานเนี่ยระบบจะมีพลังงานต่ำลง ซึ่งทำให้ระบบเสถียรถูกไหมครับ ส่วน เดลต้า S เดลต้า S ที่มีเครื่องหมายบวกบ่งบอกว่าอะไร ความไม่เป็นระเบียบสูงขึ้น พอความไม่เป็นระเบียบสูงขึ้นบ่งบอกว่าแนวโน้มที่จะเกิดปฏิกิริยาจะมีมากขึ้น ดังนั้นทั้งสองส่วนนี้มันชี้นำเราไปว่ายังไงทิศทางแบบเนี้ยปฏิกิริยาก็จะเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเป็นกรณีอื่นๆอ่ะกรณีที่สอง ถ้าเรามี เดลต้า H เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ และ เดลต้า S เป็นเครื่องหมายบวก และมีลบอยู่ตรงกลาง ตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่าตรงซ้ายก็บวก ตรงขวาก็บวก มันมีเครื่องหมายลบอยู่เนี้ย เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการแข่งขันกันแล้วว่าเทอมที่หนึ่งกับเทอมที่สองอันเนี้ยอะไรจะมากกว่ากันนะครับ เราก็ต้องวิเคราะห์ให้ได้ อ่ะเดี๋ยวผมจะย้ายอันนี้ขึ้นมาอยู่ด้านบนตรงนี้ พอเราย้ายมาแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะลองทำตัวเลขดูนะครับ สมมุติว่า เดลต้า H เครื่องหมายเป็นบวกใช่ไหม เป็นอะไรดี ลบไอ้นี่ทิ้งไปเลยก็ได้นะ ถ้าเครื่องหมายเป็นบวก อ่ะ บวกห้า ข้างหลัง เดลต้า S เป็นบวกเท่าไหร่ดี บวกสองแล้วกัน อ่ะ บวกสอง มีตัวแปรที่ต้องพิจารณาอยู่หนึ่งตัว ตัวนี้ ตัว t นะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าถ้าคุณนำตัว t เข้ามาคูณกับบวกสองเนี่ย ถ้า t ที่เป็น t ต่ำๆ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอุณหภูมิ t ต่ำ สมมติถ้า t ต่ำอันนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งองศานะ เป็นตัวเลขสมมุติขึ้นมา หนึ่งคูณสอง เป็นเท่าไหร่ เป็นบวกสอง ไปเจอกับบวกห้าอยู่ข้างหน้า ห้าตั้งลบด้วยบวกสอง ก็จะเป็นบวกสาม เพราะฉะนั้น เดลต้า G ของคุณจะมีเครื่องหมายบวกที่อุณหภูมิต่ำ แต่ถ้าเราแทน T ตรงนี้นะครับ อุณหภูมิสูงขึ้นอาจจะแทนเป็น สิบ ข้างหน้าเป็นบวกห้า ข้างหลังเป็นลบยี่สิบ ผลลัพธ์จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นลบสิบห้า เพราะฉะนั้น เดลต้า G จะเป็นเครื่องหมายลบที่อุณหภูมิสูง อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับ คุณจะต้องพยายามทำการวิเคราะห์ตรงนี้ให้ได้ ว่าแนวโน้มของปฏิกิริยาจะเป็นอย่างไร ต่อมากรณีที่สาม กรณีที่สามก็เหมือนกัน ตรงนี้เรามีด้านหน้าเครื่องหมายลบนะครับ ตรงนี้เป็นลบ ด้านข้างหลังก็เป็นลบ ลบกับลบตรงนี้ เครื่องหมายมันเหมือนกัน ดังนั้นเดี๋ยวลบเทอมข้างหลังเนี่ยมันเจอเครื่องหมายลบตรงนี้มันจะกลายเป็นบวก คุณจะต้องดูว่าเทอมข้างหน้าเทอมที่หนึ่งกับเทอมที่สองที่อยู่ด้านหลังเนี่ยอะไรมันเด่นกว่ากัน วิธีคิดก็เหมือนเดิม เราก็ลองแทนตัวเลขไปนะครับ ถ้าเราให้เดลต้า H เป็นลบห้าตัวเลขอันนี้ผมแทนมั่วๆไปนะ เป็นลบห้าส่วนอันนี้เป็นเอาเป็นลบสองลบสองมีอุณหภูมิอยู่ตรงนี้ ถ้าเราลองแทนอุณหภูมิเข้าไปสิ ถ้าอุณหภูมิต่ำสมมุติถ้าอุณหภูมิต่ำตรงนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งคูณลบสองก็เป็นลบสองลบสองหนึ่งมาคูณตรงนี้เป็นลบสองใช่ไหมลบสองเจอตรงนี้เป็นอะไรเป็นบวกสองลบห้าบวกสองจะได้เป็นลบสามดังนั้นที่อุณหภูมิต่ำตรงนี้เครื่องหมายของเดลต้า G จะเป็นลบนะครับโอเคนะแต่ถ้าอุณหภูมิสูงเราสามารถเซตอ่ะเป็นสิบอุณหภูมิสูงเป็นสิบ สิบคูณตัวนี้ลบสองจะเป็นลบยี่สิบลบยี่สิบเจอเครื่องหมายลบตรงนี้จะกลายเป็นบวกยี่สิบเมื่อคุณเอาไปรวมกับตัวนี้จะกลายเป็นบวกสิบห้าเดลต้า G จะเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็กรณีสุดท้ายนะครับมีทั้งบวกมีทั้งลบอ่ะถ้าเทอมข้างหน้าเป็นบวกเทอมข้างหลังตรงนี้เป็นลบตรงนี้เป็นลบอยู่ใช่ไหมลบเจอลบกลายเป็นบวกดังนั้นเทอมนี้ไม่ว่าอุณหภูมิใดๆก็ตามเดลต้า G ของคุณจะเป็นบวกทันทีนะครับที่ทุกอุณหภูมิปฏิกิริยาจะไม่เกิดไปข้างหน้าไม่สามารถเกิดแบบนี้ได้แต่เกิดย้อนกลับได้